สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราไปเที่ยววัดนาคปรกกันนะคะ วัดนาคปรกตั้งอยู่ที่ถนนเทอดไทย แขวงปากคลองภาษีเจริญ เขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนวัดนาคปรก เป็นโบราณสถานตั้งแต่วันที่ 13 ธันวาคม 2520 เมื่อมาถึงวัดแล้วขึ้นไปด้านบนกันค่ะ ไปไหว้พระขอพรหลวงปู่ชูกันก่อนนะคะ หลวงปู่ชูวัดนาคปรก เกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงและคนเคารพนับถือกันมาก ขนาดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ท่านได้เคยพูดยกย่องอยู่เสมอว่า หลวงปู่ชู ท่านเป็นพระอาจารย์ที่มีญาณสมาธิสูงมาก หลวงปู่ชูเป็นชาวนครศรีธรรมราช ต่อมาได้เข้ามาสร้างบ้านเรือนมีครอบครัวอยู่ที่สวนหลังวัดนางชี ในขณะที่หลวงปู่ชูครองเพศฆราวาสอยู่นั้น ท่านเป็นผู้ใฝ่ในธรรม และชอบศึกษาวิชาอาคม และแพทย์แผนโบราณต่อมา ท่านอุปสมบทที่วัดนางชี แล้วจำพรรษาอยู่ที่วัดนางชี1 พรรษา ก็ย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดนาคปรก และได้เป็นเจ้าอาวาส หลวงปู่ชูเป็นที่พึ่งของชาวบ้าน ไม่ว่าใครจะเจ็บไข้ได้ป่วย ท่านก็ช่วยรักษาให้หายขาดทุกรายไป ไหว้พระขอพรหลวงปู่ชูเสร็จเรียบร้อยแล้วเราเดินต่อไปนะคะ บริเวณตรงนี้ก็เจ้าแม่กวนอิม สามารถขอพรได้เช่นกันค่ะ เดินต่อไปค่ะพญานาคตัวใหญ่ หลังจากนั้นเดินไปต่อกันที่ท้าวเวสสุวรรณค่ะ ซื้อดอกไม้ธูปเทียนขอพรตรงบริเวณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราเดินกันไปต่อค่ะ ไปไหว้พระขอพรพระนาคปรกกันค่ะ และก็ไปลอดโบสถ์กันต่อจ้า ซื้อดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธานะคะ แล้วก็จุดธูปเทียนขอพรตรงบริเวณนี้นะคะ เมื่อขอพรตรงบริเวณนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเข้าไปด้านในกันค่ะ ไปขอพรกันอีกครั้งหนึ่ง บริเวณตรงนี้ก็เป็นสถานที่ถวายสังฆทาน เช่าพระ เติมน้ำมันตะเกียง ตามวันเกิด เราเดินเข้าไปด้านในกันค่ะ บางคนก็เดินรอบโบสถ์3รอบ รอบพระวิหาร3รอบนะคะ ขอบคุณค่ะที่กดติดตาม ชมภาพชมบรรยากาศต่อไปเรื่อยๆนะคะหลวงพ่อนาคปรก พระพุทธรูปโบราณที่แกะสลักจากไม้ตะเคียนเพียงต้นเดียว ประดิษฐานอยู่บริเวณหน้าพระวิหาร มีความเก่าแก่น่าเลื่อมใสศรัทธามากๆ อีกทั้งยังภายในพระวิหาร ยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปนาคปรก เป็นพระประธานไว้ให้เราไปสักการะขอพร เพื่อเสริมสิริมงคลชีวิต นอกจากนี้ภายในพระวิหารยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามมากๆอีกด้วยไปกันต่อค่ะ ลอดโบสถ์โบราณศรีอยุธยา เพื่อล้างอาถรรพ์ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากชีวิต รวมถึงเสริมความเป็นสิริมงคลบารมีแคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บ พบเจอแต่โชคดีในด้านต่างๆ โดยเชื่อกันว่าเมื่อผ่านสู่ประตูอุโบสถหลวงพ่อเจ้าสัว จะพบเจอสิ่งเหล่านี้ มีอายุยืนยาว มีความร่ำรวยการงานเจริญรุ่งเรือง มีสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีสุข มีเพื่อนดีครอบครัวอบอุ่นอยู่ในศีลธรรม เมื่อถึงคราวตายจากไปอย่างมีความสุขสู่ภพภูมิสวรรค์ ปิดทองลูกนิมิตโบราณ ลูกนิมิตนี้เป็นลูกนิมิตโบราณที่ถูกฝังไว้เมื่อพ.ศ. 2291 ในรัชสมัยสมเด็จพระบรมโกศแห่งกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ รัตนโกสินทร์ตอนต้นสมัยรัชกาลที่3 เจ้าสัวพุได้เข้ามาบูรณปฏิสังขรณ์อุโบสถมีลักษณะโค้งแอ่นคล้ายท้องเรือสำเภาจีน
ได้
เป็นสถาปัตยกรรมไทยผสมผสาน ผนังทั้งสี่ด้าน จัดเรียงเป็นช่องๆแสดงถึงเครื่องมงคลสำหรับบูชาทางพระพุทธศาสนา นิกายมหายาน ตามความเชื่อของชาวจีนแต่โบราณ นอกจากนี้ยังได้อัญเชิญพระพุทธรูปสำริด สมัยสุโขทัยปางมารวิชัย ซึ่งเป็นพระพุทธรูปลักษณะที่งดงาม อายุเก่าแก่กว่า 700 ปี หลังจากนั้นเราเดินไปต่อกันที่วิหารหลวงพ่อโตกันค่ะ วิหารหลวงพ่อโต สถานที่ประดิษฐานหลวงพ่อโต และพ่อใหญ่ พระพุทธรูปสองพี่น้องที่สร้างในยุคสมัยกรุงรัตนโกสินทร์โดยหลวงปู่ชู คงชูนาม เจ้าอาวาสในยุคสมัยนั้น เพื่อขอโชคลาภ การงาน และสวดถอนสิ่งไม่ดี วิธีการขอคือกระซิบที่ข้างหูหลวงพ่อโต โดยผู้หญิงให้กระซิบด้านซ้าย ส่วนผู้ชายให้กระซิบด้านขวา ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมและกดติดตาม เจอกันใหม่วิดีโอหน้าจ้า เพื่อนๆที่มาวัดนาคปรกแล้วอย่าลืมเดินไปวัดนางชีด้วยนะคะ เริ่มต้นจากวิหารหลวงพ่อโตตรงนี้ค่ะ มองไปข้างหน้าก็เป็นวัดนางชีแล้วค่ะ ขอให้โชคดีมีชัยทุกๆคนค่ะ